อืม ทอดขนมพองครั้งแรกมา นี่เห็นคุณแม่ทอดมันง่ายนะนี่ลงไปแล้วก็ ทำอย่างนี้ หมุนไปมาไปมาไปมาอย่างนี้เลยนี่เริ่มพองแล้วเริ่มพองแล้ว นี่ เอ้ยสวยนะสวยนะนี่ แล้วก็ตักขึ้น นี่ เดี๋ยวอีกสีหนึ่งอีกสีหนึ่งสีเขียว นี่ เฮ้ย ปุ๊บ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  ปุ๊บ นี่เป็นไง เป็นไงอะ นี่ส้มเขียวสวยเลย นี่แล้วดูคุณแม่ทอด <laughs> นี่คือทำตรงเฉยๆทอดแค่สองอันนะ